รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า Isuzu มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็นตัว SLX แล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะครับ มีคอกนะครับ เป็นคอกสแตนเลสให้นะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ ให้พร้อมบรรทุกนะครับ รถคันนี้นะครับ มีล้อ ที อี สามเจ็ด ให้นะครับ หล่อๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้ผิวพรรณดูง่ายนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ห้องเครื่องถือว่าดีนะครับ มองง่ายนะครับ รถคันนี้แห้งๆดีนะครับ คานหน้าเป็นคานหน้าเดิมนะครับ เป็นเพจเดิมนะครับ ไม่กระเด็นนะครับ รถคันนี้แสดงว่าไม่มีโดนหนักนะครับ ภายในนะครับ คอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะคู่หน้ายังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีไม่ขาดนะครับ เบาะแคปหลังนะครับ ก็ไม่ขาดนะครับ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งมาที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอท่ามะกานะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็โทรต่อรองกันเอาเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ แนะนำรถแบบนี้ ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ผมก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ